มาเอาอะไรมา โอ้
โอ้โห
ยรับไม่ได้ เอามาเบอร์บอลไป ไอ้แน่
โอ
โอ้ยรับได้
้
โอ้
โอ้ยนี่ไงเอาไว้กระโดดดึงดึงนี่
จ้าโอ้ยแน่ ใช่
ว้าว
เฮ้ยเพียวบอลไต่เพื่อนบอลแล้วเอวาตามไปเร็ว ตามเพื่อนไป เพียวไปไหนเนี่ย
แม่เราอยู่นี่นะจ๊ะ โอ้โหโอ้โห ว้าว เอวาได้เพื่อนเล่นน้ำแล้วโอ้โห ตุ้ม ว้าว
ว่า
ตอนเย็นเล่นน้ำกันไหมคะเนี่ย
ไอ้โบนี่ไปย่างบนเนี่ย
อ๋อยังไม่ได้สปริงเลยไปสปริงกัน
สปริงข้างบนกันนะ
ไปเลยไปสปริงกัน
ไปด้วยกัน พี่ไปสปริงข้างนะ รู้ทางตามพี่ไป
โอ้โหใจเย็นค่ะ
ระวังใจเย็นลูกปะ
โอ้โห
ใจเย็นลูก ไหนทางไหน
ทางไหนคะ ว้าวสปริง โอ้มีสนามฟุตบอลด้วยค่ะ
โอ้สนามบอลด้วยอ่ะ
มีสนามฟุตบอลด้วยค่ะ
มีลูกบอล
โอ้มีลูกบอลด้วย
เป็นบา โอ้มาเตะบอลกันมา
โอ้ โห
โกเลยเตะเข้าโกนี่
เตะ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  เอา มาแม่เป็นโกฝั่งนี้
อะไรทำมือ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 บอลทำมือ
พอเมอ
นี่นะ
แม่
นี่ครับเตะเข้าโกนี่
โอ้ โอ้ยพี่เขาปีนเอาเตะเตะไป
นี่นะ
โอ้น้องเตะน้องเตะ
เราไม่ยอมอยู่แล้วอุ้ย
โอ้ย
ยอม อุ้ย
โอ้ย ว้าโอ้ย
โอ้ อุ้ย
หล่น
มันลึก
โอ้ย
อ๋อมันเป็นระดับ
เอวาปีนเขาไหมโอ้ยเอวาหาย เอวาระวังทับพี่เขาลูก
ตรงนี้ลึกอะอยากให้น้อง
ปาปีนเขาสิ
เอวาปีนเขาไหม หยก
ยบยบ
ปีนเขา
ฝั่งนี้
เนี่ยพี่ปีนฝั่งนี้ไหมล่ะ
มาปีน
พี่ปีนฝั่งนี้ เราปีนฝั่งนี้
มา อึ๊บได้ไหมคะ
จับนี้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 
สู้ๆ อึ๊บสู้ๆ โอ้
เอาไม่เอา
อย่างนั้นเหรอ
ไม่เอาแล้ว
เอวาจมบอลไหม จมบอลแล้วโผล่ขึ้นมา เอวาลบแล้วพี่จะกระโดดแล้ว โอ้ลงมาระวังเจ็บด้วยนะลูก ป้าลูกไปแล้ว
เอาโยนบาสไหนจะไปไหน
ตุ้ม
ด้วยด้วย อีดู
อันนี้ลึกลับซับซ้อน อ้าวเอวาไปเตะบอลอะไรกับเขาเหรอเนี่ย โอ้ย
เย้ทำมือแต่บอลหรือทำมือ
<laughs> นี่นะ โอ้เตะเตะโอ้โห โอ้โห โอ้โห
ไอ้นะ
นี่แหละโอ้ยชนเสาชนเสา
ยอม ไอ้ มาเตะมา เฮ้ยโอ้ย เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
จับได้
เซฟ
จับได้
เอ๊
เอาแอตเตมา
ไปแล้วไปโยนบาสแล้ว
ที่หนึ่ง ชุด
ไหนเอวาเขา
ให้มาชุด
ชุด ชุด โอ้
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้
ชุดชุด โอ้ให้พี่ชุดมากให้พี่ชุดมากเอาให้พี่ชุดมาก
เอ้ย โอ้โห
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 โอ้ได้ไหมเนี่ย
ห่วงอยู่นี่ ห่วงอยู่นี่หรอก
เห็นไหมมาโอ้โหเตะนี่เอาเตะบอลดีกว่านี่
เฮ้ พอมือพอมือ
เอาเตะไปดูนู้น
เตะเลยค่ะทุบเย้
เย้ เอาเก่งมาก
เก่งมาก
มาเอาเตะมา เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
รับไม่ได้ เอามือบอลไป
เก่งมาก โอ้โห
เย้ เอานี่อันนึง
เป็นไงล่ะ
เย้
นี่นะ เก่งมากลูก โอ้โหเก่ง
เอามือบอลไปอีน่ะ
นี่
ไอ้น่ะ
นะ ไปเก็บบอลไปเก็บบอล โอ้ เตะแม่เตะไปให้
ลุกเลย
โอ้
เฮ้ย
แม่เตะไปให้นะ
โอ้โห
ฮึบ โอ้โห เข้าเลยเย้
เนี่ย
เด็กแกล้งแม่เหรอคะ
ไหนไหนไหน เอามือมาเตะบอลมา เฮ้ยเอาไปเอามือบอลไปโอ้โห เฮ้ยโอ้โหชนเสาครับชน
โอ้โหชนเสา
ไอ้ เฮ้ยโอ้โหยิงไงล่ะ
โอ้โห สนามเกือบพัง
โอ้โหยิงตัว
เย้เก่งมากจ้า
เอาลูก
โอ้โห
โอ้โห เอา เย่ เอา เย่
เร็วโอ้ โอ้โห
โอ้โหโอ้โหไปเล่นกันใหญ่เลย เดี๋ยวลงมาละ ลงน้อยหน่อย
เอา
อ้าว
เอาบาสอยู่นี่ลูกบาสเล่นฝั่งนี้ไม่ใช่ลูกบอลบาสต้องเอาไปชูตรงนู้นค่ะ
อายุไปไม่อยู่
อ่ะบอลไป
เอาลูกบาสไปคืนลูก เอ้ เก่งมาก
เอามาเตะ
โอ้โห
ไม่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
อุ้ยเย้ เข้าแล้ว โอ้โหโอ้โห โอ้โหเก่ง เอ้ ไหนมาชุดลงไหมลูกโอ้โหชุดกลับหลัง หนึ่งสองสาม น้อง
เราวิ่งมาป้าเห็นนะ
แม่บอกไม่
หากชื่นชอบคลิปวิดีโอของเอวา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง AvaKidsChannel เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเอวาน้อยกันด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะคะ วันนี้เอวาน้อยขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ